สวัสดีค่ะมื้อนี้อิสานบ้านยายจีนยายจีนตาพองผ้าส้มแตงโมพี่น้อง ฝีมือยายจีนตาพองเด้นี่ แตงโมยายจีนหลายหลายพี่น้องพุ่นนะดกดกหวานกะหวานเด้อ ผู้ใดต้องการแตงโมหวานหวานกะมาเด้ออยู่บ้านดินไส้อ่อน อยู่ถนนอุดรซุ่มแพเฮานี่ล่ะพี่น้องพุ่นนะ บ้านดินไส้อ่อนตำบลหัวนาอำเภอเมืองหนองบัวลำพูเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สวยบ่พี่น้องแตงโมยายกินมีแต่หน่วยใหญ่ๆมีทุกรุ่นทุกไส้เลย ขายปีกขายทรง พิกัดบ้านดินไส้อ่อนเด้อพี่น้องเด้อพุ่น มาเด้อมาเด้อ มาเอาแตงโมไปค้าไปขายเด้อพี่น้องเอ้ยขายบ่แพงพอขายขายไปยายกิน มาส้มบักโม่ยายกินเด้อพุ่นนะ หลายพี่น้อง ว่านนี่ขนเมดมือย่านฝนตก ก็เลยหลายพุ่น นี่หน้าบ้านยายกิน ขายทุกอย่างของหัวของสวนยายกินพุ่น สวยบ่พี่น้องบักโม่ มังกรก็มีถุงละเศร้าพุ่น จักบักเขียบบักน้อยหนาถุงละเศร้าพุ่นนะ บักนาวสุดละเศร้า สิบบาทสิบหน่วยพี่น้อง สามถุงเศร้าขายราคาส่งไปเลยพุ่น สวยบ่พี่น้องแตงโมยายกิน นี่ละนาล้านยายกินพุ่นน่ะถุงละเศร้ากระสอบละเศร้า สอบละเศร้าสามถุงห้าสิบบาทมีหอดบักพร้าวมีหอดบัก ซีดาบักพร้าวกันหน่วยละสิบห้าบาทพุ่น บักน้อยหน้าบักเขียบ ลูกละเศร้าสามลูกห้าสิบนะลูกละสิบบาท นี่สามสิบบาทสองหน่วยห้าสิบอันนี้สี่สิบสามหน่วยร้อยพี่น้อง สี่สิบห้าสิบ แต่หน่วยใหญ่ๆมาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านดินไส้อ่อนนี่ล่ะพี่กัดบ้านดินไส้อ่อน พุ่นน่ะหน้าร้านได้กินปลาแดกปลาร้าปลาร้าสมถุงละเศร้า ปลาร้าบองแก้วใส่แกงโลละห้าสิบบาทพี่น้อง เราก็เกี่ยวมันละสิบบาทขายส่งก็สามมัดเศร้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เพิ่นน่ะแตงโมหน่วยละห้าสิบถุงละเศร้า ขายทุกอย่างในหัวในสวนยายกินนี่ล่ะพี่น้องมาเด้อมาอุดหนุนยายกินในเด้อค่ะเด้อ